หลังจากที่เราสามคนรวมหัวกันนะคะ ในการพิสูจน์ความเจ้าชู้นะคะ
ผมเอากล้องไปซ่อมได้ไหม
เอ้าคุณซ่อมมาไม่ใช่เหรอแพงแล้วเหรอ
บืนไปแล้ว
ไปอย่างไว
เธอไปไหนไปไหน
ไหนส้มส้มไหน เบสถ่าย TikTok กัน ใช่ แป้งถ่ายให้หน่อย
เอาผมถ่ายใช่ไหม
ไม่คุณลงคุณให้เสร็จก่อน เดี๋ยวมันไม่ทัน พุทธคุณน่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ออกกล้อง เอ้ย ตอนเย็นก็ออกกล้องอีก
ออกกล้อง อะไร
มาถ่ายกันเบสอันนั้นน่ะ อันใหม่อ่ะ
มา
ที่มันเต้นอันนั้นน่ะ อยู่อะไรนะ
มา everything
มา เฮ้ยทุกคน หลังจากที่เราสามคนรวมหัวกันนะคะ ในการพิสูจน์ความเจ้าชู้นะคะทุกคนรอบนี้ผู้คนที่โดนคือ
ตัวแรง
ตัวแรงของ
เขาเรียกว่าแรงแบบไม่บอกใคร
ใช่เขาแรงแบบเงียบ
นะเฟิร์นไม่ได้เจ้าชู้
ๆใช่อันนั้นน้องอะไรอย่างเงี้ย
นี่แม่แบบว่าคือแบบเฟิร์นไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้ชู้เจอแน่
แต่เวลาเอาโทรศัพท์เข้ามาแชทเด้งอันนี้ใครอ่ะ
น้อง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคนและซึ่งเมื่อวานเนี่ยพวกเราสามคนก็ได้ทำการสร้าง account ปลอม
สามคนเลยไม่ใช่
คือไม่ใช่นะแค่เขาปลอมนี่คือเป็นคนที่มีตัวตนจริง
เป็นคนจริงๆ เพราะวันนี้เราให้เขามา
เราขอเขาแล้วว่าเราขอยืมหน้าเขาหน่อยขออนุญาตแล้วนะคะเพื่อที่จะไปหลอกล่อ
ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดแชทให้ดูว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
แรงมากแบบคุณอ่านเลยค่ะถือกล้องให้ฉันอ่านแล้วฉันรู้สึกว่าแบบ
แล้วอยู่ในเครื่องหนูก็ซวยดี
เราจะทำตัวมันจะทำตัวแบบฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวตลอดเวลาไม่ใช่ไหนคะน้องไทเกอร์
ว่าล่าสุดเริ่ม
อุ้ยตายคุยนี่คืนเดียวตายแล้วคุยไป
ฉันคุย
เยอะขนาดนี้
จีบกันทั้งคืน
อ่ะเริ่มแรงเลย
เริ่มแล้ว
เขินมาก
จุดเริ่มต้นคือฉัน reply
ประเด็นคือฉันแอบดูแล้วเมื่อตอนเช้าถึง
คือเขาลง story วันยองใช่ไหมนี่ก็เลยแบบว่าน้องน่ารักจังเลยครับ พี่เลี้ยงแมวด้วยเหรอครับเขาบอกว่าแมวอะเหรอเขาชงเข้าตัวเอง
ประเด็นคืออันนี้คือคนร้าย
ฮ่าฮ่าขำจริงหรือเปล่าครับเนี่ยพี่จำผมไม่ได้เหรอครับเราไม่เจอกันนานเกิน
วาย
เฮ้ย
แต่เขาตอบพ่วนอยู่นะแบบใครรู้จักด้วยหรอ
ใคร
ฮ่าฮ่ารู้จักกันด้วยเหรอ เราเคยเจอกันครับพี่ที่คอนเสิร์ตตอนนั้นพี่ไปเป็นแก๊งเลยครับ ตอนแรกจะเข้าไปทักแต่ไม่กล้าแม่มันอยู่ที่คอนเสิร์ตด้วยก็รู้ว่าใครเป็นใคร
ก็ ไง
แล้วคอนเสิร์ตนั้นมีนี่มีนี่
นี่ไงแล้วไปยืนเต้นโยก
ใช่
มีนั่น
โยกอยู่ในฟลอร์
ใครแป๊บนึงนะใครจะกล้าทักตอนไปคอนเสิร์ตอ่ะ
ไม่แล้วเราเลงมากแก๊งเราอยู่แบบนั้น
อยากให้ดูใน story ที่เต้นกันนะเบสสมมติอันนี้คือคอนเสิร์ตเต้นยังไง
เลือนอ่ะ อ่ะไป
ใครจะจีบ
ดูดิว่าเขาจะกล้าไหมดูดิเลย
ใครจะมาจีบไม่มี
คือฟังนะพวกหนูเดินอ่ะพวกหนูเต้นอ่ะผู้ชายเดินหลบพวกหนูอย่างงี้
ใช่เพราะว่าระหว่างทางไปคอนเสิร์ตเราไม่หยุดเต้นเราก็จะแบบเดินเดิน
จริงอ่ะ
หลบหลบเราก็ไม่เข้าใจว่าเราหลบทำไม
อันนี้ คือถ้าไม่เข้าใจอ่ะอันนี้เป็นเบสเต้นใช่ป่ะมัน combination กับไมดินอ่ะไมดินเต้นยังไง
พี่ดีมาแบบนี้เลยของแกแบบ
คือตอนแรกเบสคนเดียวอาจจะไม่เป็นไรไงแต่เบสคู่กับ
เนี่ย ฟิว
ใช่
ไมดินคือมันไม่ได้เลย
ใช่ คือผมยืนดูอย่างเดียว
ไม่น่ามีใครมาจีบ
ยืนดูอย่างเดียวนี่แหละ
ผมยืนอย่างนี้
นี่แหละ
ที่มาของคอนเสิร์ต
โอเค
คอนเสิร์ตอ่ะแล้วเขาก็แบบเจอกันที่คอนเสิร์ตที่ไปเป็นแก๊งตอนแรกจะเข้าไปทักแต่ไม่กล้า
เจอกันที่คอนเสิร์ต สมควร
นี่ก็เลยถามอ้าวใครครับเนี่ยชายก็เลยบอกว่าไม่บอกหรอกแล้วพี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ ก็แย่และเลี้ยงแมว
อยากให้ถามต่อไง
นี
ฟังนะการที่มีวันยองอยู่สตูนี้เฟิร์นคือ
่ ใช้แบบ
เขาเรียกว่าใช้วันยองเป็นสื่อล่อนะคะอันนี้
ไม่อันนี้ไม่ใช่คนเดียวตองด้วย
พี่เฟิร์นกับพี่ตองอ่ะสูตรเดียวกันเลยสูตรเดียวกันเลยพี่น้อง
ได้แฟนเพราะวันยองมาแล้ว
วันยองเนี่ย
โหดมาก
วันยองนำโชคเลยอ่ะ
ลูกสาวผมทำงานเก่งมาก
จริงน่ารักจังครับ
แหนแล้วสรุปใครนะเขาก็บอกว่าเป็นรุ่นน้องที่รู้จักพี่อีกทีหนึ่ง
พี่ที
อ๋อแบบ feel แบบว่าเป็นรุ่นน้องที่เขา
พี่ที่
เรารู้จักพี่อ๋ออีกทีนึงงงไหมผม
รู้จักพี่อีกทีนึง
งงไหมคือหล่อนน่ะทำให้เขางงเพื่อที่จะได้แบบไม่ต้อง
พิมพ์งง
มีอะไรคุยกันเยอะๆ
สงสัยเยอะอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เวลางงปุ๊บเฟิร์นก็จะแบบมึงอะไรของมึงวะ
ถูก
แล้วก็พยายามถาม
พยายามถาม
ร้ายนะเนี่ย
ก็นิดนึงนิดนึง
<laughs> แล้วก็ต่อไปก็ยังไงแล้วนะงงนี่ก็เลยบอกว่ารู้จักพี่ทีเปล่าพี่ทีเฮ้ย
พี่ทีอ่ะอันนี้คือหนูแอปเอาชื่อจริงๆของเขามาจริงๆก็คือพี่ในที่พี่เฟิร์นรู้จักจริงๆหนูก็เลยแบบว่ารู้จักเขาอยู่หนูก็เลยแบบว่าเอาชื่อนี้มาดีกว่า
คือบอกว่ามันเป็นคนรู้จักห่างๆคนรู้จักห่างๆ
ใช่รู้จักห่างๆแต่พี่เฟิร์นเขาไม่ได้เจอนานแล้วหนูก็เลยยกขึ้นมาเผื่อจะแบบมี
เขามีเรื่องคุย
การคุย
ฉลาดว่ะ
เดี๋ยวนี้มันอะไรแบบนี้
ใช่มันต้องลึกๆนิดนึงเราคนไทยอ่ะ
โม้ปะ
รู้จักกันดีเลยพี่ผมสนิทกับพี่เขาจ้ะ
รู้จักเนี่ยเนาะ
นี่ก็เลยบอกว่า
อยากเจอไหมครับก็ดีนะหมายถึงเจอผม
ก็ดีนะ
หงายเงิบอ่ะหนูบอกเลยหงายเงิบ
ฟังนะเป็นฉันหยิบกุญแจรถสตาร์ทรถไปเลย
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวอันนี้เพื่อนมองโลก
อันนี้พูดเหมือนพูดเล่นนะเรื่องจริงอะ
คุณถอยไปเรื่อยเลย
คุณ
นี่
คุณ
เดี๋ยวมาหน่อยเร็ว
และเบสก็เริ่มถามเลยว่าพรุ่งนี้พี่ว่างไหม
ก็คือวันนี้
ใช่เพราะเรามี plan กันนะทุกคนเรามี plan ที่จะแบบว่าพาตัวจริงน้องไทเกอร์มาเจอเฟิร์น
เสือน้อยของเฟิร์นอะ
เจอกันแล้วพรุ่งนี้ผมไปธุระแถวนั้นครับพอดีพี่ทีบอกมาว่าพี่อยู่แถวนั้นพรุ่งนี้พี่พอจะว่างไหมครับไม่แน่ใจทำงานเลิศ
เงี้ยวอ่ะ
ไอเด็กนี่ไม่ทำงานทำการ
อันนี้ ใช่
ใช่
งานเยอะไหมนิดหน่อยกินข้าวยังกินเยอะๆนะจะโตไวๆเฟิร์น
พี่เฟิร์นเริ่มเลยตอนเช้า
ไม่ใช่หนูนะคะ
เฟิร์นชอบเด็กค่ะทุกคนเฟิร์นชอบเด็ก
ยังไม่กินเลยครับหิวมากก็ไปกินข้าวอันนี้เรายังไม่ได้ตอบตั้งแต่เที่ยง
ยังไม่กินเลยครับหิวมาก ก็ไปกิน จบ แล้วไม่ตอบไหนลองตอบดิ
เฮ้ยไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ
จริงเหรอ
ดูเฟิร์นกระสับกระส่ายไปแอบหยิบโทรศัพท์อะไรอย่างงี้
เออ แอบเช็คไหมแอบอะไรไหม
เฮ้ยหรือไม่ก็ลองตอบไปดูแล้วเฟิร์นรีบตอบ
เดี๋ยวเรารอหน้าห้องแล้วคุณพิมพ์ดู ถ่ายไม่สวยเลยว่ะ ทำไร เราเล่นเกมเหรอ แอบเล่นโรงงานยังไม่เสร็จเหรอ
ได้แล้ว
อ๋อใกล้แล้วไปไหนไหมผมมีแค่ไปตอนออกกองตอนเย็นไงคุณ
ผมเอากล้องไปซ่อมได้ไหม
อ้าวคุณซ่อมมาไม่ใช่เหรอแพงแล้วเหรอ
ไม่เอาไปเช็คหน่อย
อ๋อได้ กลับมาทันไหม ได้
ดีไหม
ได้งั้นคุณก็รีบไปแล้วรีบมา ซ่อมแถวไหน
ไม่ไกลแบบนี้แหละ
ฟังนะแถวนี้ไม่มีร้านกล้อง
หมีวันนั้นให้ฉันพาไปนู่นพันทิพย์นู่น
เออ
ฉันต้องคำทิพย์ไปชั่วโมงนึงไปซ้อมกองที่พันทิพย์คุณ ผมเป็นคนพาเขาไปมาล่าสุด ซ่อมมาใช่ปะ
ใช่อาทิตย์ที่แล้วเอง
ผมไปนั่งรอกับเขาคุณรู้ไหมซ่อมกล้อง2 ชั่วโมง
ใช่
นั่งไงนะ
หนุกกับเพลงเมื่อกี้เพลง
เอาเพลงอะไรดีต่อไป
อยู่บ้านเรายามเหงาก็หนาวก็เดียวได้หนูเต้นเพลงช้าพี่แล้วหนูก็โยกโยกโยก
จริง เป็นอะไรแค่นี้ยิ้มแล้ว
ของไม่
กับหนูเหรอ
ปกติ100 วันพันปีไม่ขำ
เออว่า
วันนี้
เฮ้ยทำไมหน้าตาดูสดใส
สดใสเกิ
จังอ่ะ
นมีความสุขเกิน
ป้า
ตาหวานเจี๊ยบ ตาหวานใช่
แอบคุยกับใครบ้างวะ
โอ้ยใช่ หล่อนโต้ตอบกันจริงจังนะ
ไม่ใช่แล้วพอฉันเปิดดูรีบลงโทรศัพท์เลย เมื่อก่อนลงโทรศัพท์ให้เล่นได้เลยนี่
ไม่ต้องกลัว
ได้
โดนล้ออยู่แล้ว
ไม่
หล่อนซ่อนไอ้หยุดกลับมากลับมา ไม่ต้องเลย
นี่ไม่มีเอาแล้วทำไมเอาให้ดูเองไงเนี่ย
หล่อนนางซ่อนไม่หรอเดียว
ดูรูปภาพก่อน
ไม่มีแต่รูปตัวเอง
เดี๋ยวหาคนนั้นแคปแชทใครหรือเปล่านะ
ไม่มี
นี่คือใคร
ใส่สูทผูกใครคือใคร
ใส่นาฬิกา
เนี่ยทำเนี่ยคือใคร
เนี่ยใคร
ทะเล บ้าไม่ได้ขอถ่ายเลยเถอะมึงไม่ได้ขอถ่ายขอเช็คหน่อยเถอะ
ไม่
ใคร มีคนคุยหรือเปล่าแค่นี้ถามแค่นี้มีคนคุยหรือเปล่า
มี
หนูไม่ได้อยากรู้เรื่องพี่หรอกนะแต่ว่า เร็วยอมรับความจริงมา
ไม่มีไม่ทำหน้าจริงจัง
ยอมรับความจริงมา
ไม่ได้แกล้งพี่
ไม่มีใคร งอนละงอนละ เต้นต่อเต้นต่อพี่ทิม
มาเต้นต่อ
เพลงมาแล้ว
ผู้ชายเดียวผู้ชาย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่หวนไม่หวน
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็นัดเฟิร์นออกไปเรียบร้อย
เจอที่เจ๊ไหมครับกินข้าวกันที่ผมพิมพ์ไปเขาบอกว่าได้ไป เพิ่งพิมพ์ไปต่อว่าผมรอนะครับ
เออรอครับ
รอแป๊บนะช้าหน่อย
อุ้ย
ช้าหน่อย
ทางไหนอะเขาไปยัง ทางนี้ ไปยังไปยัง
ไปยัง
รีบหยิบของเสื้อเสื้อตกดาวโอ้โอ้โอ้ตกความความโอ้โอ้โอ้
เจ๊แข่งเรือยาวไหม
โอเคเก็บแล้วน้องเก็บ
ไม่ค่อยจะอยากรู้เท่าไหร่มืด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  มายังมายัง
นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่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  เกินไปปะ
นี่ไวมากเพิ่งพิมพ์เมื่อกี้เองนะ
ใช่ ยัง ใส่
ใส่หมวก
ไทเกอร์ทำไมนะไทเกอร์ทำไมนะ
ไทเกอร์เพิ่งตอบตะกี้ว่าได้ครับแต่เฟิร์นเข้ามอไซค์แล้ว
ไปแล้ว นี่บึนบึน
คันนี้จะออกเฉพาะงานใหญ่เท่านั้นนะ
อุ้ยแต่ว่า
งานใหญ่
เชื่อนี่
วันนี้เฉพาะตอนนี้
นี่ เพราะว่าปกติเขาจะเอาน้องคันนี้ไปนะคะคันเหลือง
จิ๋ว
แต่นี่เขาเลือกที่จะ
ใหญ่
แล้วคือเขาซื้อมาขับถามทีได้มั้งคันนี้
ไปเลยอย่างไวไป
เฮ้ยคุณแล้วเราไม่ตามเหรอ
อุ้ย เออว่ะลืมเฮ้วิ่ง ไปเร็วไปเร็ว
คุณบุกไทเกอร์อย่าเพิ่งมาเจอมือนะไทเกอร์แอบไปก่อนนะ
คุณเดี๋ยวแล้วรถคันไหน FG ไม่
เอาอะไร
เดี๋ยวผมเอากุญแจ มาทุกคนเราก็กำลังรีบออกไปอย่างรวดเร็วนะคะเดินไปไวมากช้าหน่อย ช้าหน่อยนะแทบจะวิ่งอะเมื่อกี้
มาหน่อยนะ
เฮ้ยคือเราออกไปกินข้าวกับคนอื่นได้อย่างนี้เลยเหรอ
นั่นดิเป็นผมคุยวันเดียวผมไม่ไปนะเหมือนภาณุอะครั้งแรกคือคุยวันเดียวชวนไปผมไม่ไปเหมือนกัน
ทำไมถึงรู้
อ้าวก็คือทักมาไง
ไม่ได้
อ้าวหมายถึงก็วันแรกเรื่องจริงนางชวนไปเลยไม่ไป
ขอโทษนะ
อันนี้อวดปะ
ไม่ใช่ขอโทษนะที่
ขอโทษ
ฉันก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน
ไปไหม
ไป
เอา
ไม่อยู่ในรถอะไรอ่ะคันนี้
หล่อนไปไหมไป
คือผมเป็นคนชอบเจอตัวจริงมากกว่าแบบเจอด้านนอกเจออะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าอยากเอาเข้าไปทางนี้เหรอ
อุ้ยเขาไปทางนี้ว่ะเราไปทางนู้นเราเร็วกว่าป่ะน่ะ
คือผมอยากเห็นหน้าจริงผมบางทีรูปแม่งไม่เหมือนไงเช็คหน้าก่อนเช็คระบบหน้าก่อนเช็คแบบตัวจริงแม่งคุยยังไงอะไรก่อน
แล้วคุณแบบว่าแบบขับไปใกล้ๆแบบผมรออยู่หน้าเซเว่นคุณขับไปใกล้ๆแล้วเลี้ยวรถกลับเลยป่ะทางไม่มีแล้วเมื่อวานยังไงนะเมื่อวานออกไปหาใครนะทำไมห้าคุณทำไมห้า คุณรู้ป่ะผมว่าจำอาการนี้ได้เพราะว่าเหมือนน้องผมเลยน้องผมมันเป็นคนที่แบบถ้ามันจะโกหกอ่ะเวลาผมถามมันจะหาก่อนใช่
แล้วรู้ว่าโกหก
ใช่มันจะคิดก่อนหนึ่ง step ว่าแบบจะตอบว่าอะไรเดี๋ยวก็จะหา ใช่เป๊ะ
แหมใครจะไปนั่งแว้นมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
มันนานมาแล้ว
ใครจะไปอยู่ดี
ตอนท้ายเหรอ
คนลักพาตัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เปิดด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยใกล้เกินใกล้เกิน
หนูก็
ใกล้เกิน
ไม่เห็นกันอยู่วะ
ใกล้เกิน
ดูแล้วก็หน้าคุณ
เออ
ว่าเมื่อกี้เกือบทักทายแล้วนะ
ไทเกอร์อยู่ไหน เรามีไทเกอร์จริงมาด้วยนะคะทุกคนบอกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวโทรหาไทเกอร์ก่อนโทรหาไทเกอร์ก่อนฮัลโหล อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วไทเกอร์อยู่ข้างแฝดเอาแจ๊ดชื่อท็อป
เดินมาข้างในเดินมาในข้าวบอกว่ามาเจอกันที่หาดมาเจอที่หาด
เจอบอก
เดินมาหาพี่เลยลูกคนที่สวยๆ
มิกเซียวมิกเซียว
ตอนนี้เรากำลังเอาไทเกอร์มาแล้ว
เดี๋ยวเราต้องแบบรีบตามไปเพราะผมอยากเห็นแบบว่าการเจอกันครั้งแรกของเขา เขาอยู่นู่นนี่ เขาไม่เห็นเราจริงปะเนี่ย
เขาจอดนี่หรอ
นี่เราคือตอนนี้ใจจดใจจ่ออยู่เรื่องเดียว
ก็จริง
จริงเข้าใจว่าเราจะไม่มองสิ่งรอบข้าง
ถูกเขาจะเป็นแบบไอ้นี่หรือเปล่าคุณแบบว่าแอบแล้วแบบตอบแล้วแบบดูหน้าคนฝ่ายตรงข้ามกันอะไรอย่างงี้มีปะ
อุ้ย
ไม่เหรอ
ถึงแล้วนะ เขาบอกว่าถึงแล้วแป๊บอุ้ยเขาเสริมสวยแล้วเสริมสวยแล้ว
ใช่ใช่เสริมสวยเสริมสวยอยู่
หัวฟูอยู่ตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไทเกอร์มันเดินมา
เฮ้ยจริงเหรอ อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเดินไปหาบอกว่าเจอบ่อหาน เฮ้ย
เฟิร์สดูคุณ
เฮ้ยส่วนสูงน่ารักมากเลยอ่ะมินิมอลมาก เขินมากคุณ
ฉันเขินนะ
ไหนเขาทำอะไรกัน
ฉันดีใจเห็นน้องมีแฟนแต่อันนี้มันจะไม่ได้แฟนเขาจริงๆแต่เขาอาจจะชอบจริงก็ได้ไง
เออถ้าเขาคุยต่อก็ไม่รู้นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน
เขาเดินไปไหนกันน่ะ
อุ้ยดูเดินอุ้ยแล้วสูงกว่าเฟิร์นเยอะเลยอ่ะ
เดินไปไหนไปไหนกินอะไรกินอะไรจะกินอะไรกันจะกินอะไรกัน
ไหนส้มกล้องไหน ไหนส้มกล้อง
ฝั่งนาซ่อมกล้องไม่ถือกล้องมาสักอัน
ไม่ถือกล้องมีแต่เราเนี่ยถือไม่รู้กี่กล้องได้
มีกล้องเราเต็มไปหมด
เอ๊ะหวานอุ้ยส่วนสูงอย่างได้เลยอ่ะโคตรน่ารักอ่ะ
ไทเกอร์จู่โจมเวอร์คือแบบเมื่อกี้คิดว่าจะแบบยืนรออยู่ที่ใดที่หนึ่งเดินมาหาจ้า
แรงเหมือนกันนะ คนคนนี้เนาะวายคนคนนี้นะคะ โอ้โหยังไงคะคุณแม่
ชอบกินชานมไข่มุกไหมคะ
ได้เลยครับถ้าพี่กินชานมไข่มุกผมขอเป็นน้ำผึ้งมะนาวแล้วกันผมเริ่มเจ็บคอแล้วครับ
ขับรถอะไรมาเหรอ
อ๋อพอดีว่าผมขับบิ๊กไบค์คันใหญ่มาครับ
ชอบบิ๊กไบค์เหมือนกันเลย
อุ้ยแต่ว่าผมไม่ได้ชอบแค่บิ๊กไบค์นะครับพี่
เราชอบอะไรอีก
ชอบพี่เฟิร์นครับ
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้คนน่ารัก
มองไม่เห็นครับผมเริ่มปวดปัดเหงื่อแล้วครับผมเริ่มร้อนครับพี่เฟิร์นอุ้ยอุ้ยอุ้ยคำ
ยิ้มยิ้มยิ้มเฮ้ยน่ารักจังเลยนี่เห็นไหมเฟิร์นกินชานมไข่มุกจริง
ได้แล้ว
สองแก้วชานมไข่มุก ไม่เห็นกินน้ำผึ้งมะนาวไอเบสมั่ว
เออใช่ อุ้ยเขานั่งเดทกันตรงนั้นเขาดิวเดทกันตรงนั้น
ไม่เขาดิวเดทกันตรงนั้นคุณว้ายตายเลย
เราไปหาที่แอบดี
ผมไม่มีที่แอบคุณเขานั่งกันแบบอันนี้เกิน
ตรงนี้ไม่ได้เลยมุมนี้ไม่ได้เลย มุมนี้ไม่ได้เลย
ข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เดินทำเดินทำเดินทำเดินหนึ่งสองสามตื้อ รุดไหมคุณ ไม่คุณทำเรา
ดูน้องสาวคุณ
เบส
อยากรู้อยากรู้แม่ทำให้ยืนของ อุ้ยเขาแบบสวยจริงจริงเขาแบบ
นี่ตรงนี้ตรงนี้พอได้อุ้ยยิ้มน่ารักมาก
โทษนะเราเหมือนมนุษย์ป้า อุ้ยอยากเห็นหน้าพี่เฟิร์นเลย อุ้ยหนูอ่านปากได้ไหม จริง ตอนเนี้ย
เฟิร์นเอาจริง
เฟิร์นเขินก็คือยิ้มอย่างนี้ฟังนะกินข้าวใครคะรู้จักเขาเหรอนะไม่ไทเกอร์หน้าพริ้มพราวพราวแพรวพราวมากนี่
แต่น่ารักเนาะ
ดูมัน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 
เราวางท่าไว้ก่อนเราเป็นผู้หญิงเราต้องแกร่งกว่า เอาตรงๆนะอีกนิดนึงเราสามารถอัดเสียงเขาได้เลยอะ
จริง
คือมันอยู่ใกล้มาก
เราลองดูว่าเขาพูดอะไรกัน
เชื่อเรื่องแบบ ดูดวงมูอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ค่อยทำไม
ผมเป็นหมอดูไง
จริง
จริง
อ่ะดูดิดูดิดูไง
ถ้าถนัดน่าจะถนัดลายมือ ขอดูมือได้ไหมอะ เป็นคนทำงานหนักนะ แต่รายได้ดี รู้ไหมทำไมถึงรู้ว่าทำงานหนัก
ทำไม
มือสั่น <laughs> อ๋อไม่ใช่
จับมือจับมือจับมือ
เชื่อแบบดวงหนุนดวงไหม
คือ
เส้นเนี้ยมันเหมือนแบบว่าจะมีคนเข้ามา
อันนี้จริงจังหรือว่า
เขาทำเป็นดูมือดูมือจับมือไม่รู้ไปเลย
มาจับมือหนูนี่มา
คิดจะมีแฟน ก็จะสมหวังอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องดูเขาดีๆนะไอคนเนี้ย
อ๋อดูดี
ใช่คนนี้มันเหมือนมันจะเด็กกว่าด้วยมันใส่เสื้อยีน มันจะโทนสว่างสว่างหน่อยแต่ว่ามันจะเบ้อเบ้ออะไรประมาณเนี้ย ใช่ก็ประมาณเนี้ยครับใช่
อันนี้ไม่ได้แอบแบบไม่ได้แอบจับมือเนาะ
ไม่ได้จับไม่ได้จับเก็บใส่กระเป๋า
เอ้ามาทำไมเนี่ย
นี่ อันนี้เพื่อนไทเกอร์เพื่อนไทเกอร์
อ๋อ นี่แหละที่มาของไทเกอร์
ไทเกอร์จับมือพี่สาวเธอแล้ว
ให้ย่อยนะ
ไทเกอร์จับมือพี่สาวเธอแล้วนะ
เขามีแฟนยัง
อย่าเล่นกับใจนะคะ
เขามีแฟนยัง
เมื่อกี้ทำไมไม่ถามเขาว่ามีแฟนยัง
โสดโสดใช่ไหม
อุ้ยไทเกอร์ยิ้มน่ารักอ่ะ เอา ไม่ชอบไม่ได้ชอบแต่ว่าแบบ หมายถึงว่ายิ้มน่าโอ้ดูดิพี่ดูดิ
ไม่เมื่อกี้คนบอกว่าโสดแล้วก็แอลกิน
แต่นะพอ
เฮ้ยเขาเช็ดปากให้กันเขาเช็ดปากเช็ดปาก ผมว่าแค่นี้ก็ดูแบบดูออกแล้วนะว่าเพื่อนเจ้าชู้จริงอ่ะ
จริงเดี๋ยวเราเขาจับมือกันอีกทีนึงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลย นี่ทุกคน ไปไหน
ไปไหนไปไหนกันมาเลยเขาคนนั้นเลย โอ้โหไปดูเป็ดสักออกทางนู้นได้ออกทางนู้นได้ออกทางนู้นได้
ออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้ว
ออกไม่ได้แล้วมือออกไม่ได้แล้วเรา
ออกได้ไหมนี่
ออกได้ก็เปิดอยู่ขนาดนี้
เขาบอกว่าห้ามเลี้ยงหมาพี่
ห้ามเลี้ยงหมานะ
เขากำลังเดินมา
จริงเหรอมาทางนี้เหรอ
เขาไม่เห็นเราหรอก
เดินไปไหน
ไปไหนอะ ไม่รู้ ไปแล้วไปแล้ว
เขาถ่าย
ผมเห็นผ่านกระจก โอ้ย เลี้ยวกลับไม่ได้มา ยังเลี้ยวกลับมา
เดินไปไหนนักหนาวะเฮ้ยมาเร็ววิ่งก่อนเร็ว
เมเดี๋ยวไฟช็อต ระวังไฟช็อต
ค่ะพี่ชินจังชินจัง ชินจังอุ้ยสติ๊ปนอนห่มผ้าสติ๊ปนอนห่มผ้า
ไม่น่ารักเขาอยู่ไหนอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังเรา
ไปยัง
อยู่แน่
เพราะเขาเล่นเกมปักหลักตรงนี้แหละ
ชิบหายแล้วเราจะไม่เห็นเราเลยเหรอ
เขาสนใจเราบางบาง
ไม่เลยคุณไม่ดูเลยเมื่อกี้เฟิร์นไม่ได้เดินมาแลกตังค์ไอ้ไทเกอร์มันเดินมาไงไทเกอร์มันอาจจะบดบังสายตาเฟิร์นอยู่ตอนนี้คือความรักบังตามีอยู่จริงคุณ
แต่ก็ดีนะพี่สาวมีความรักแต่ไทเกอร์ยิ้มหวานจริง
ฉันอยากมีบ้างนะความรักอะไม่มี moment นี้เลยอะ moment เล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นอะไรอะไม่มีเลยอะ
เพราะเราเปลี่ยนไงเราไม่ต้องการ
ใกล้ชิดสนิทกับแฟนมาก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
feel น่ารักจังอ่ะหยิบไม่ได้หยิบไม่ได้เหนหยิบไม่ได้
แฟนใน MV เวอร์อะ
เออใช่ที่มาเดทกัน
อันนี้กำลังเล่น MV อยู่ปะคะเพลงรักเธอหมดเป๋าปะเนี่ย
ขอไปเล่นด้วยได้ปะ
ฉันเริ่มหมั่นไส้แล้วนะฉันเริ่มไม่อยากทำคอนเทนต์นี้ละ
อยากได้บ้างไหม
พี่มีคอนเทนต์พาหนูกับพี่แป้งไปเดทได้ปะ
ได้เดี๋ยวทำให้
ไม่แบบนี้ดีกว่าพี่แป้งถ้าเป็นแบบนี้คบกันเถอะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แต่งงานกันไปเลย
ไม่โทษนะทุกคนดูนะเนี่ยเราเนี่ยเขา
แต่ว่าพี่เฟิร์น
ไม่เห็นเราจริง
ถ้าพูดจริงๆพี่เฟิร์นแกไม่ค่อยโฟกัสใครแบบถ้าไม่ได้รู้จักอะไรกันมากๆแต่รู้จักเรานะ
ขนาดแบบบางทีไปคอนเสิร์ตแล้วเห็นพี่เกมอยู่ตรงเนี้ยแล้วหนูว่าเนี่ยพี่เกมเนี่ย
ไหนอ่ะเอาจริง
พี่น่ะเห็นไหมน่ะแล้วพี่เกมอ่ะโคตรสูงอ่ะสูงที่สุดอ่ะ
ว่าเราไปเฉลยเลยผมจะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
จะมองไม่เห็นผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ไป
อะไร
โอ้โห ไปไหน สวัสดีครับกล้องอยู่ไหนครับเต
เดี๋ยวไปต่อ
ไหนต้องไปไหนครับเนี่ย
น้อง
กล้องอยู่ไหนครับเต้
กล้องเดี๋ยวไปซ่อม
อันนี้มาทำอะไรครับเนี่ยเวลางานแล้วนะครับ
ต้องขอแล้วว่าออกมาข้างนอกแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวขอไปต้มกล้องนะ
ไม่เที่ยงอยู่เที่ยงอยู่เดี๋ยวกล้องไปต่อ
แต่คนนี้ไม่ใช่ชื่อกล้องนะคนนี้ชื่อเกอร์นะ ไม่ได้กล้อง
ยังไง
ไม่คุณออกมาทำอะไรนี่ใคร
น้อง
น้องทำไมยิ้มจับมือได้ไงน้อง
ทำไมจับมือกัน
เล่นเกม
ไม่จับมืออะไรนั่งกินข้าวจับมือนั่งกินจับมือ
ไม่ได้จับดูดวง
ยังจะไม่ได้จับไง
สิ่งที่เธอทำไว้ฉันมีหลักฐานทั้งหมดฉันเห็นทุกอย่างทำไมต้องทำตาหวานใส่เขาด้วย
ตาหวานอยู่แล้ว
มันเจี๊ยบเกินไปดิ
ทำไมรีบออกมาจังเลย
มันร้อนน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปจับเขาได้ไงเฮ้ยลูกสาวบ้านใครไปจับมือเขาได้ไงเนี่ย
น้องชื่อไทเกอร์ป่ะ
ไม่รู้
คุยกันเมื่อวานที่รีพายตอนที่แมวอะ แมวน่ารักจังครับนี่วะ
ใช่
แมวหรือคนครับ ใช่ป่ะ
พูดว่าอะไรนะที่เขาแหลงว่าอะไรนะ
อันนี้ป่ะ
อันนี้ป่ะ
ใช่แชทนี้ป่ะ
เฮ้ยใช่คนที่บ้านเนี่ยผมทักไปแป๊บผมถ่ายรูปไทเกอร์ส่งไปแป๊บ
เรายิ้มนะเรายิ้มนะ รูปนี้ป้าพี่ลองเปิดดูพี่ลองเปิดดูใช่
ลองเปิดเหรอลอง
อย่าบอกนะ พี่แป้งทำ
เป๊ะเลย
หนูขออธิบายว่าอยู่ในเครื่องหนูไม่ได้แปลว่าหนูพิมพ์
ใครทำใครเป็นคนทำ
เราได้ reply หาเขาปะ
ไม่
ผมคุยกับใครเนี่ย
คุณและนี่
ฉันจำได้แล้ว
อะไร
ว้ายแรงมากอะไรอ่ะฉันก็ว่า
ฟังนะหนูไม่เคยพิมพ์555แบบปกติอันนั้นไม่ใช่หนู
นี่ทำอะไร
ทดสอบความเจ้าชู้ค่ะ
คุณโดนละ
เต็ม
เจ้าชู้ด้วยเหรอ
อุ้ยอุ้ยอันนี้นอกรอบปะ
แต่อันนี้จะไปเดทกันต่อก็ไม่
ก็แล้วแต่นะไม่เป็นไร
วันนี้หยุดวันนี้หยุด
เอาเลยครับไม่เป็นไรครับ ชอบจริงเปล่าเห็นแล้วชอบเปล่า
น้องก็น่ารักดี
โอ้ยไอ้นี่ก็ยิ้มใหญ่เลยอ่ะแล้วพี่เขาน่ารักเปล่าพี่เขาน่ารักเปล่า
น่ารัก
ไปเดทกัน ยิ้มเลยเดี๋ยวชอบเลยดิ ไปคุยต่อเปล่าแต่อันนั้นไม่ใช่เอาจีจริงนะอันนั้นน่ะ
ไม่คุย
แรกจริงจริงเลย เนี่ย
มันจะดีเหรอครับ
อุ้ย
นี่เขาจะขอแล้วให้ไหมถ้าเขาขอไอจีให้ไหม
ได้
ฟังนะตั้งแต่มีคือแป๊บนึงยกกล้องยกแบบยกอะไรยกเองเดียวหนักเสื้อตัวเดียววันนี้ถือไม่ไหว
คือกล้าเป็นแบบนี้นะ
ใช่กล้าแบบนี้นะแต่วันนี้
ไม่ไหวแล้วหมดแรง
เอาแรกจริงจริงเปล่า
ได้
ไปแลกกัน
ไปดีกว่า ปล่อยเขาไปฟินๆเผื่อเขาได้ อะไรอ่ะ
พี่ไม่อยู่ตรงนี้พี่ไม่อยู่ตรงนี้ ฟินฟิน ฟินฟินทำไปทำเลยเป็นคนดีบอ ไปหวานนี้หวานนี้
ไปดูคนช้างดีกว่า